ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน ยินดีนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยเลยนะคะ คลิปนี้นะนกก็จะมาทำ topic ที่ว่าเขาคิดถึงเราไหม รู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ แล้วก็อยากบอกอะไรเรานะ เป็นการอัปเดตพลังงานนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ มีให้เลือกนะคะ 3 ตัวเลือกนะคะ นับจากด้านนี้ค่ะ 1 2 และ 3 นะคะ เลือกกล่องที่เรียกเรามากที่สุดสำหรับที่เรียกเรามากที่สุดเมื่อนึกถึงหน้าเขานะคะ คนที่คุณนึกถึงนะ แล้วคำตอบนี้จะเป็นของคุณนะ ให้เวลาเลือกนะคะ 5 วินาทีค่ะ โอเค เราไปเริ่มกันที่ตัวเลือกที่ 1 เลยนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่ 1 นะคะ มาดูกันว่าเขาคิดถึงเราไหม รู้สึกยังไงกับเรา อยากบอกอะไรเรา มาดูกันนะคะ เขาคิดถึงคุณไหมคะ ถ้าเปิดแบบนี้ไฟสว่างไปไหมทุกคน เนี่ยสว่างไปเนาะ อย่างนี้ดีกว่า <laughs> อ่ะ ขอดูนะคะ เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ คุณยังเป็นคนที่แบบสำคัญนะคะ คนที่มีคุณค่าสำหรับเขามากๆนะ น้องมองว่าเขาอะมองคุณค่อนข้างดีมากๆเลยนะ เป็นควีนเหรียญนะคะ ตัวเขาตัวคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมาก่อน นกมองว่า คุณสำคัญกับเขานะคะ Nine of Cups เขายังรู้สึกชอบคุณอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ นกมองว่าเขาอยากมาเจอคุณน่ะ เขาคิดถึงนะคะ แล้วยังคิดที่อยากจะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคุณน่ะนะ สี่ไม้คือความมั่นคงนะ หรือไม่งั้นก็คือความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะ มันยังมั่นคงอยู่นะคะ ยังมั่นคงอยู่นะ คิดถึงนะคะ สำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่1นะ เนี่ยอยากมาหานะคะ โดยชาริออต ถ้ามาได้คืออยากมาหาเลยนะ บางท่านคุยกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ คนในเครื่องแบบ ชาวต่างชาตินะคะ อยู่ที่ไกลๆอย่างเงี้ยได้นะ หรือทำงานเกี่ยวกับการเดินทางอย่างเงี้ยค่ะ คิดถึงนะคะ คนคนนี้อยากมาหาคุณนะ รู้สึกยังไงกับคุณคะ ตอนนี้ Queen of Cup เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่แบบว่า เพียบพร้อมนะคะ เป็นคนที่น่ารักนะ เพียบพร้อมในที่นี้คืออะไร ทั้ง Queen เหรียญแล้วก็ Queen ถ้วยอ่ะ คุณได้หมดเลยนะ คุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโปรไฟล์ดีนะคะ แล้วก็นิสัยคุณน่ารัก นะ เขารู้สึกว่าคุณน่ารักอะค่ะ คิดถึงความอ่อนโยนของคุณนะคะ เหมือนเขารอเวลานะคะ รอเวลาที่จะได้เจอกับคุณอะ เขาชอบคุณมากๆเลยนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณ เขารู้สึกมีไฟนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะกำลังทำงานหรือว่าทำอะไรในส่วนที่เขาจะต้องรับผิดชอบอยู่นะ เหมือนเขารอเวลาที่จะมาบอกรักคุณน่ะได้เลยนะ มาบอกความรู้สึกที่มีในใจให้กับคุณได้รับรู้นะคะ เขาอาจจะต้องแบบประมาณว่า รอเคลียร์งานก่อนก็ได้นะคะ เขาน่าจะมีภาระหน้าที่อะไรที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องของงานก็ได้นะ เขาน่าจะอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะ อยากอยู่ใกล้คุณนะคะ ถามว่ารู้สึกยังไงผูกพันนะคะ มองว่าคุณเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ เขาอยากอยู่ใกล้คุณ อยากที่จะ อ้อนคุณอะนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนเก่งแค่ไหนนะคะ คนคนนี้ นะ เขาก็แบบขี้อ้อนนะคะ สิงโตนะคะ สิงโตอยู่กับผู้หญิงนะคะ ในมุมที่เขาแบบอ่อนโยนเขามีนะคะ คนคนนี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขายังรักคุณแหละนะคะ ต่อให้มีใครต่อใครนะคะ คนคนนี้เขามีเสน่ห์ ต่อให้มีใครต่อใครเข้าหาเขาอะ เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้สนใจนะ เขาอาจจะแบบปิดกั้นด้วยซ้ำ นะ ปิดกั้นคนอื่นๆที่จะเข้ามาหาเขานะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์นะคะ เขาอะเก็บใจเก็บความรู้สึกที่มีอะค่ะ ไว้ให้กับคุณ นะ เขาเก็บเหรียญเนี้ยเอาไว้เพื่อคุณนะ รอคอยที่จะมอบให้กับคุณ คุณกับเขาอะนะคะ เป็นไพ่คู่กันขึ้นมานะคะ เขามองว่าคุณกับเขาเนี่ยแหละ เหมาะสมกันที่สุดแล้วนะคะ ในความรู้สึกเขานะ โอเค ขอดูนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรคุณ บางท่านคุยกับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะ ขอดูค่ะ เขาอยากบอกอะไรคุณ อ๋อ 8ถ้วยนะคะ The Hierophant The Magician The Hermit สิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะ เขาอยากบอกคุณว่า คุณอย่าเพิ่งหันหลังให้กับเขาไปได้ไหมนะคะ คุณอย่าเพิ่งไปจากเขานะ เขาอาจจะต้องมีอะไรที่จะต้องจัดการนะคะ ที่จะต้องเคลียร์อยู่นะ อยากให้คุณให้โอกาสเขานะคะ ตอนนี้เขาอาจจะนิ่งเงียบหายไปนะคะ แต่เขายังรักคุณนะคะ เขารักคุณและคิดถึงคุณนะคะ คุณคือความสุขของเขานะคะ เป้าหมายของเขาหรือว่าสิ่งที่เขา จะทำต่อจากนี้นะ คือการที่อาจจะชัดเจนกับคุณหรือว่า จริงจังกับคุณนะคะ ถึงขั้นที่แบบว่า เป็นครอบครัวได้นะ สร้างครอบครัวร่วมกันได้นะ แต่ตอนนี้ เหมือนเขากำลังเคลียร์หรือจัดการนะคะ อะไรบางอย่างในชีวิตเขาอยู่นะคะ สองดาบ เขาอาจจะต้องมีการที่จะต้องเลือกหรือตัดสินใจนะคะ หรือต้องเคลียร์อะไรบางอย่างนะคะ ความสับสนในใจของเขาก็ได้นะ เขาจะต้องแบบ คือมีอะไรบางอย่างที่เขาจะต้องจัดการนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่า ให้โอกาสเขาได้ไหมนะคะ เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไป นะ เขายังอยากที่จะสานต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนก็ได้ แต่รับรองนะคะ เขาจะติดต่อคุณมานะคะ แล้วก็การกลับมาครั้งนี้ของเขาอะ เขาจะทำให้มันดีและชัดเจนขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอขยายสองดาบหน่อย นกมองว่า เขาอาจจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณได้นะคะ แล้วก็จะมีการผูกมัดกันแน่นอนนะคะทุกคน คือว่า คนคนนี้เขาจะทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ มันอาจจะช้านะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมันอาจจะช้าแต่ แน่นอนมันชัวร์นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ โอเคนะคะ ก็วันนี้ก็จบคำทำนายไปแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ทีมที่1นะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ ไปต่อกันที่ตัวเลือกที่2เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือก ตัวเลือกที่2นกสลับกองหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจนะ โอเค มาดูกันนะคะ ก็เลือกจากกองไพ่นะ ถ้านกสลับกองนกต้องขอโทษด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่าเขาคิดถึงคุณไหมสำหรับเพื่อนเพื่อนที่เลือกตัวเลือกที่2นะคะ คิดถึงไหมนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการเว้นระยะห่างกันหรือเปล่า ห่างๆกันเนาะ คิดถึงไหมนกว่าคิดถึงนะคะ เหมือนกับ คิดมากเรื่องของคุณนะคะ แล้วก็ฟุ้งซ่านนะคะ คิดมาก คิดต่อยอด แล้วก็เหมือนกับว่ายังอยากที่จะสานความสัมพันธ์นี้ต่อนะ คิดแหละนะ เขาอาจจะนิ่งไปอะนกว่านะ คุณกับเขาอาจจะเหมือนกับว่า ห่างหายกันไปอะ เขานิ่งนะ แต่คิดถึงนะคะ เว้นระยะห่างกันหรือเปล่า เหมือนเขาอยากมาง้อคุณนะคะ หรือว่าตอนนี้ถ้าเกิดเขานิ่งไปไม่ได้เจอกับคุณนะเขารู้สึกไม่โอเคนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีธนูนะ King of Swords เขาน่าจะนิ่งไปแหละนะคะ ฟอร์มเยอะนะคะ คนคนนี้ไม่พูดนะ ไม่พูด จะติดต่อคุณมาก็คิดมากนะคะ อยากคุยนะคะ อยากที่จะขอโอกาสจากคุณเนี่ย นะ ถ้าเกิดเขานิ่งไปแล้วเขาจะกลับมาเนี่ย เหมือนคิดมากนะคะ ฟอร์มเยอะ จริงๆอ่ะคิดถึงนะคะ ยังอยากที่จะคุยกับคุณอยู่นะคะ ยังอยากที่จะพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขานิ่งไปนกมองว่าเขาจะติดต่อคุณมานะ แต่เขาอาจจะฟอร์มอยู่พักหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะ คนคนนี้ แล้วก็ชาวธาตุดินนะคะ ที่นกเห็นนะ ขอดูสิคะ คิดถึงแล้วรู้สึกยังไงอีก เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขายังแบกความรู้สึกที่มีให้กับคุณเอาไว้นะคะ ยังอยากมาง้อคุณ ยังอยากจะตามตื้อคุณ อยากที่จะได้รับโอกาสจากคุณอยู่นะคะ คนคนนี้ คุณยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะ คุณอาจจะมีเรื่องราวนะคะ ที่แบบว่า ทำอะไรกันลับหลัง หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ลับๆรักซ้อนก็ได้นะ ถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แบบว่าปกปิด หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ซ้อนก็มันมีเหตุการณ์นะคะ ที่แบบว่า ทำร้ายจิตใจกันนะคะ เขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ ตอนนี้ คือคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการเยียวยาความรู้สึกตัวเองก็ได้นะคะ คนที่เลือกตัวเลือกที่2นะ คือมีการทำอะไรบางอย่างนะคะ ให้เจ็บปวด นะเจ็บปวดกันมากๆในความสัมพันธ์นี้มันต้องเยียวยาความรู้สึกกันนะ เขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าเขาเป็นฝ่ายทำร้ายคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ บางท่านก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ ขึ้นเดทเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอาจจะคิดว่าคุณจบกับเขาแล้วก็ได้นะคะ เนี่ยถ้าความสัมพันธ์นี้มันมีการจบกันไปแล้วเขา ยังรักยังรู้สึกดีๆกับคุณอยากได้รับโอกาสจากคุณนะคะเนี่ยอยากขอโทษคุณนะ คุณยังสำคัญสำหรับเขาอยู่นะคะบางท่านบางคนคุยกับชาวราศีกุมชาวราศีพิจิกนะคะชาวธาตุน้ำคนในเครื่องแบบนะคะ ชาวต่างชาติ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ เขาคิดถึงคุณนะคะเนี่ยไพ่ของความคิดถึงนะมายืนยันเลยเขาคิดถึงคุณ เขาอยากมาง้อคุณน่ะ เขาจะมาง้อคุณนะถ้าคุณมีปัญหากันนะคะมีการแบบ ต่างคนต่างหันหลังให้กันไปเนี่ยเขาจะลดอีโก้ของเขาเองเนี่ยแหละนะหลังจากที่เขาคิดทบทวนนานแล้วอะนะ เขาจะมาง้อคุณนะคะ10 ดาบ คือเขาอยากจะบอกว่าโอเคเขานิ่งเงียบเขาอีโก้จริงฟอร์มเยอะแล้วยังไงอ่ะก็เขาเจ็บไงถ้าเกิดเขายังมีฟอร์มนะคะเขาไม่ง้อคุณเนี่ยเขาจะต้องเจ็บค่ะแล้วมันก็จะต้องจบจริงๆระหว่างคุณกับเขานะคะซึ่งเขาอาจจะ ยอมไม่ได้ที่จะจบนะ การที่เขาเงียบนิ่งไปนะคะเขาอยากจะบอกว่าเขาก็เจ็บเช่นกันนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณคะ เขาคิดถึงคุณค่ะต่อให้เขาไม่ทำอะไรในตอนนี้เขาก็ส่องคุณอยู่เสมอๆนะ6 ดาบ เขายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะถึงเวลานะคะถ้าเขาพร้อมแล้วนะคะเขาจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะอยู่ที่เพื่อนๆนะคะ ตัวเลือกที่2แล้วนะคะว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมเพราะว่านกมองว่าตัวเขาอะไม่ยอมจบในความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะเขายังอยากที่จะได้ความสัมพันธ์นี้คืนนะ เขาอาจจะ พร้อมรวบรวมความกล้าของเขาแล้ว นะคะมีวิธีการที่จะเข้าหาคุณแล้วแล้วเขาจะมานะคะคนคนนี้นะ เนี่ยเขาคิดถึงคุณแล้วก็เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะ เขาผูกพันกับคุณนะคะเขาจะกลับมานะคะคนคนนี้ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวกรกฎอย่างเงี้ยแล้วก็ชาวเมษนะคะที่นกเห็นชาวราศีกันนะ เขาจะกลับมานะคะแล้วก็คุณกับเขาอาจจะ มีอะไรหลายๆอย่างที่แตกต่างกันมากๆนะ ภาษาอายุเงี้ยนะ โอเคนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกตัวเลือกที่2นะ ก็ตกลงก็คือว่า <laughs> เขาคิดถึงคุณแล้วเขาจะกลับมานะคะคนคนนี้นะเขายังอยากมีคุณนะคะในชีวิตของเขานะคะซึ่งเขาอาจจะต้องรวบรวมความกล้านะคะโอเคค่ะยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกตัวเลือกที่2นะเจอกันใหม่ในคลิปนะคะ ค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่3นะ มาดูกันนะคะว่าเขาคิดถึงคุณไหมรู้สึกยังไงกับคุณนะคะอยากบอกอะไรคุณนะ ถ้านกเลือก หยิบไพ่สลับกองนะเลือกจากกองไพ่แล้วกันนะเดี๋ยวนกทำสแตมไว้ให้นะคะ ต้องขอโทษด้วยนะถ้าสลับกองนะคะ ขอดูนะคะว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆนะคะทีมที่3ไหม มีไพ่ของการรอคอยนะคะ เขารอคอยคุณนะคะคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะเขาห่วงคุณนะคะคนคนนี้ เขายังอยากที่จะสานความสัมพันธ์นี้ต่อนะคะ The Emperor เขาอาจจะเป็นชาวราศีธนูชาวราศีเมษนะคะ นกมองว่าคนคนนี้เขาคิดถึงคุณนะแต่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ อาจจะแบบมามาหายหายติดต่อบ้างไม่ติดต่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาคิดถึงคุณนะ เขาอาจจะฟอร์มเยอะอ่ะ คิดถึงนะคะกองเนี้ยห่วงด้วยนะ มาดูกันนะคะว่า เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินด้วยก็ได้นะคะ เขานะคะรู้สึกยังไงกับคุณคะ คุยกับสอบ บางท่านนะคะคุยกับชาวต่างชาตินะคะคนที่อายุเยอะกว่าคุณก็ได้นะ ถ้าเขาทำให้คุณเสียใจนะคะ หรือว่าช่วงที่แบบห่างไกลกันไม่ได้เจอกันเนี่ยก็ได้นะคะเขามีความเจ็บปวดนะคะเขารักคุณนะคะคนคนนี้เขารักคุณเขารู้สึกแบบ มองว่าคุณแบบมีเสน่ห์ดึงดูดใจเขามากๆนะคะ เจ็ดถ้วย 5เหรียญนะคะ คนคนนี้ถ้าเกิดเขาเคยทำร้ายจิตใจคุณนะเขามีช้อยมีตัวเลือกนะคะหรือคบซ้อนอะตอนนี้เขารู้แล้วนะคะว่าคุณอะสำคัญกับเขา เขารู้แล้วนะคะว่าถ้วยไปไหนอะคือถ้วยที่สำคัญที่สุดสำหรับเขานะคะเขาเลือกได้แล้วนะคะเขารู้ใจตัวเขาเองแล้วนะ เขาไม่สามารถที่จะเสียคุณไปได้นะคะคนคนนี้นะ แต่ถ้าเขาไม่ได้มีช้อยหรืออะไรก็ตามนะคะคือช่วงนี้เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่าการที่ไม่ได้เจอกันนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่โหดร้ายจริงๆนะคะเขารู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ เขายังรักคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะแล้วก็ชาวธาตุน้ำนะที่นกเห็น เขาดูค่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ นกว่าเขาจะติดต่อคุณมานะคะเร็วๆนี้นะหลังจากที่เขาอาจจะคิดได้แล้วนะคะ นะถ้าเป็นในกรณีที่เขามีตัวเลือกมีช้อยหรือไม่รู้ใจตัวเองอะค่ะว่าจริงๆแล้วอะใครสำคัญที่สุดสำหรับเขานะคะเขาน่าจะคิดได้แล้วนะ เขาน่าจะติดต่อมานะคะหลังจากที่คิดนานเลยนะ เขารอคอยที่จะเจอคุณนะคะเนี่ยคนคนนี้ เขารอคอยที่จะเจอคุณนะคะ อยากเจอค่ะ อยากได้รับโอกาสจากคุณค่ะนะ10ไม้ คือคนคนนี้นกมองว่าช่วงนี้เขาอาจจะต้องมีงานหรือมีอะไรให้ต้องรับผิดชอบและต้องทำอยู่นะคะเขารอเวลาที่จะเจอคุณนะคะคนคนนี้นะแล้วก็ถ้าเกิดเขาเงียบนิ่งไปไม่ได้ติดต่อคุณมานะคะช่วงนี้เขาจะติดต่อคุณมานะคุณจะได้รับข่าวสารจากเขานะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ นกมองว่าต่อให้เขาจะเป็นคนที่ดู เป็น เจ้าสำราญนะคะเป็นคนเจ้าสำราญแค่ไหนอ่ะเขาไม่ปล่อยคุณไปนะคนคนนี้ ช่วงที่เขาเงียบนิ่งหายไปก็แค่ช่วงที่นิ่งหายไป แต่ยังไงเขาก็ยัง ไม่ได้ปล่อยคุณแน่นอนนะคะ คนที่เลือกนะคะตัวเลือกที่3นะ เขาจะมาสานต่อค่ะความสัมพันธ์นี้ แล้วนะคะ นั่นแหละอย่างที่บอกอะว่า ต่อให้เขามีตัวเลือกมีช้อยนะคะ เขาก็รู้นะคะว่าคุณสำคัญที่สุดนะคือเป็นโอกาสที่เขาไม่สามารถที่จะปล่อยให้หลุดมือไปได้นะ ขอดูนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรคุณคะคนคนนี้ 9ดาบนะคะ4ดาบช่วงที่เขาเงียบนิ่งไปนะคะหรือมีปัญหากับคุณเนี่ยนะ เขาเครียดนะเขาคิดหนักเลยแหละ The Moon นะคะเขาก็เครียดเช่นกันนะคะ เขารู้สึกไม่ดีนะคะช่วงที่เขาเงียบนิ่งไปนะเขาได้ไปคิดแล้วนะคะพิจารณาแล้วนะคะ ว่าอะไรมันเป็นอะไรนะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะเขาอาจจะไปเคลียร์ความรู้สึกของเขานะคะ ว่าเขาต้องการความสัมพันธ์นี้จริงๆไหมสุดท้ายนะคะเขาไปคิดได้นะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือเขาไปคิดได้แล้วว่าเขา อยากได้ความสัมพันธ์นี้นะคะเขาอยากให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะ เขาอาจจะไปแบบว่าไปเข้าใจตัวเองแล้วนะคะว่า ไปตัดสินใจได้แล้วว่าเขาต้องการใครนะคะใครคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ Justice ขึ้นมานะ ถ้าเกิด เขามีช้อยมีตัวเลือกอะไรนะการ เขาอยากให้คุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากให้คุณ ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะ เขารู้แล้วนะคะว่าคุณสำคัญที่สุด แล้วคือคนที่ควรค่านะคะแก่การที่จะได้รัก นะ ได้ความรักจากเขานั่นเองนะคะ บางท่านคุยกับชาวราศีตุลค่ะชาวราศีมีนนะคะ นั่นแหละคนคนนี้ถ้าเคยแบบไม่ชัดเจนกับคุณมีตัวเลือกมีช้อยนะคะเขาน่าจะกลับมานะคะขอโอกาสจากคุณนะคะเนื่องจากเขาไปคิด ไปทบทวนตัวเองได้แล้วนะคะก็ จบคำทำนายนะคะวันนี้สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกตัวเลือกที่3นะยังไงแล้วก็ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ ติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมาเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันเรื่อยๆเลยนะคะก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่มาคอมเมนต์นะคะแลกเปลี่ยนนะคะประสบการณ์กันเนาะแลกเปลี่ยนแชร์นะคะความ แชร์เรื่องราวชีวิตนะคะซึ่ง นกมองว่า มันดีนะคะมันเหมือนแบบว่า บางคนเขาไปอ่านแล้วมันก็แบบว่าฉุกคิดได้นะคะมันได้ข้อคิดนะคะ นะจากเรื่องราวที่เพื่อนๆแชร์นะคะในคอมเมนต์นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีนะคะให้กับนกมากๆเลยนะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะนกก็ จะทำคลิปดีๆลงมาเรื่อยๆนะคะให้กับเพื่อนๆได้ติดตามกันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ